สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อสิ่งที่คุณควรรู้เกี่ยวกับความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คลิปนี้จะเป็นสำหรับคนที่มีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ เป็นแบบยังไม่รู้ว่าตกลงเราเป็นอะไรกันอะไรอย่างเงี้ย ยังไม่มีสถานะที่ชัดเจน โอเค สิ่งที่คุณควรรู้เกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้นะ จะบอกว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่ต้องใช้ความอดทนค่อนข้างมาก ค่อนข้างทรหดอดทนเลยทีเดียว แต่ว่าอะไรที่คุณจะได้รับ หลังจากที่คุณผ่านความอดทน ความทรมาน ความทุกข์ยาก อยู่กับสถานการณ์ที่แบบไม่ได้ดั่งใจ หงุดหงิด รำคาญใจ เบื่อๆ หน่ายๆ อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเมื่อมันผ่านไปอะค่ะ มันจะกลายเป็นความสัมพันธ์ที่ลงตัวสมบูรณ์แบบ และมีความสุขได้ในที่สุด เพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อฟังแบบนี้แล้ว เริ่มต้นมาดีแล้วนะ เริ่มต้นมาเราเริ่มเห็นอนาคตแล้วนะ ว่าไอ้ความสัมพันธ์เนี้ย ถึงตอนนี้มันจะยังไม่ชัดเจน มันจะยังคลุมเครือ ยังไม่รู้ว่าเขาจะเอายังไง ยังไม่รู้ว่าตกลงเราเป็นอะไรกัน แล้วมันจะเดินไปทิศทางไหน แต่ถ้าตามไพ่เรามองว่ามันมีโอกาสมากๆเลยที่ความสัมพันธ์เนี้ยมันจะสมบูรณ์แบบ มันจะมีความสุข ความสุขแบบมากๆ คือได้ลงตัวได้ลงเอยกัน เพียงแต่ว่ากว่ามันจะถึงจุดนั้นน่ะ อาจจะต้องอดทนหน่อย ผ่านความเหนื่อยยาก ผ่านความเบื่อหน่าย เราว่าคงจะมีหลายครั้งเลยแหละที่คุณรู้สึกเบื่อหน่าย แล้วรู้สึกแบบเซ็งๆ รู้สึกว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้ดีนะอะไรอย่างเงี้ย หรือบางคนเนี่ยก็รักๆเลิกๆกันมาหลายครั้งหลายรอบแล้ว แต่ว่าก็ยังตัดไม่ขาด ยัง move on เป็นวงกลมอยู่นะคะ ก็คือยังกลับมาวนเวียนอยู่อย่างเงี้ย เราไม่ได้บอกว่าคุณจำเป็นจะต้องรอ คุณจะรอหรือไม่รอ อันเนี้ยมันเป็นสิทธิ์ของคุณนะ อันเนี้ยมันเป็นแค่แนวโน้มเฉยๆว่า เราบอกแค่ว่าถ้ารอและผ่านจุดนี้ไปแล้ว มันจะเกิดอะไรขึ้น แค่นั้นเอง แค่บอกว่าอนาคตมันดูสดใสนะ อนาคตมันมีความเป็นไปได้สูงนะ เขาคิดยังไงกับคุณคะตอนนี้ ตอนเนี้ยความรู้สึกที่เขามีให้คุณน่ะ ก็นับว่าดี ก็คือเขารู้สึกว่าเขาอยากจะเสี่ยงนะ อยากจะเสี่ยงกับความสัมพันธ์เนี้ย ก็คือ อยากจะชัดเจน อยากจะคบหาแบบจริงจังแล้วแหละ มีความรู้สึกว่า เออ มันก็น่าสนใจ คุณกับเขาก็ดูเข้ากันได้ดี ถึงแม้ว่าจะต่างกันมากๆก็เถอะ แต่ว่ามันก็ดูลงตัวดีนะ ก็ เป็นไปได้นะว่าเร็วๆเนี้ยมันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงก็ได้ คือทางฝั่งเขาอะเริ่มที่จะคิดอยากเปลี่ยนแปลง อยากพัฒนา อยากเดินต่อไป อยากก้าวต่อไปแล้วอะค่ะ ไม่ได้อยากอยู่จุดเดิม ไม่ได้อยากอยู่ที่ความสัมพันธ์ที่คลุมเครือ หรือไม่ชัดเจน หรือว่าแบบไม่มีสถานะ เร็วๆเนี้ยเขาอาจจะให้สถานะคุณ หรือขอคุยขอคบแบบจริงจังอะ คือเขาอาจจะมีการพูดคุยกับคุณก่อนว่า เออ เขารู้สึกอย่างนี้ เขา อยากจะเปลี่ยนสถานะแล้วนะ อยากจะคบกับคุณจริงจังแล้วนะ คุณจะว่าไง คือมันไม่ใช่เป็นการตัดสินใจของเขาคนเดียว แต่มันจะเป็นการพูดคุยกันระหว่างคุณกับเขานะคะ ไม่ใช่ว่า เออ เขาคิดว่าอยากจะเปลี่ยนสถานะ เขาก็บอกคุณว่า โอเค เรามาเป็นแฟนกันเถอะ อะไรแบบเนี้ย คือมันทุกอย่างมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับเขาคนเดียว แต่ เรามองว่าเขาให้เกียรติคุณด้วย เขาให้เกียรติในการตัดสินใจของคุณด้วย เพราะฉะนั้นน่ะ มันจะเป็นลักษณะที่ว่า เขาจะถามคุณด้วยมากกว่าว่า เออ คุณรู้สึกยังไงกับเขา คุณ อยากที่จะ คบกับเขาแบบจริงจังไหม อะไรอย่างเงี้ย มันจะเป็นการพูดคุยกัน ถ้าตกลงปรงใจ ถ้าคุณก็เห็นด้วย เขาก็เห็นด้วย มันก็มีโอกาสที่จะได้เปลี่ยนเป็นความชัดเจนมากขึ้น ได้คบกันแบบชัดเจนจริงจังนะคะ มีสถานะ เป็นคนรัก เป็นแฟนอะไรก็ว่าไป เนี่ย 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 <chuckles> โอเค แล้วพอได้คบหากันนะ ได้คบหากันไปสักพักหนึ่งอะค่ะ ทุกอย่างมันจะกลายเป็นแบบรวดเร็วมากเลยนะ พอเริ่มจริงจังกัน จากที่ตอนแรกๆอะ มันดูไม่ชัดเจน มันดูคลุมเครือ แล้วก็มองไม่เห็นอนาคตใดๆเลย แต่พอได้คุยกันแบบจริงจังอะ พอเขากับคุณตกลงกัน ว่าจะเป็นแฟน จะเป็นคนรัก ผ่านไปไม่นานมันจะ มีการเปลี่ยนแปลงอีกรอบ แต่เป็นการเปลี่ยนแปลงแบบ กลายเป็นครอบครัว กลายเป็น ได้ลงเอยกัน ได้แต่งงาน ได้สร้างครอบครัวกัน แบบรวดเร็วด้วยแบบตกใจอะ คือเหมือนกับเพิ่งคบกันได้ไม่นานอะไรอย่างเงี้ยผ่านมาเดือน2เดือนอะเขาอาจจะแบบบอกคุณว่า เออ เขารู้สึกว่าเราเข้ากันได้ดีอะเราเป็นแฟนกันแล้วมีความสุขอะรู้สึกสบายใจอะ งั้นเราอยู่ด้วยกันเลยไหมเราแต่งงานกันไหมเราสร้างครอบครัวกันเลยดีไหมอะไรแบบเนี้ย แล้วก็อาจจะมีการพาไปพบครอบครัวไปพบผู้หลักผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเปิดตัวเพราะว่าเขาอะเนี่ยตั้งแต่ตอนเนี้ยตั้งแต่ที่ถามความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณตอนเนี้ยมันเป็นความรู้สึกที่เขาอยากจะเปิดตัวอยากจะเปิดเผยอะค่ะ อยากทำอะไรให้มันถูกต้อง เช่นถ้าคบหากับคุณก็คือควรจะให้เกียรติคุณควรจะพาคุณไป พบ พ่อแม่พบญาติพี่น้องหรือว่าแบบพบครอบครัวเขาหรือพาไปเจอสังคมของเขาเจอเพื่อนฝูงเขาอะไรอย่างเงี้ยเพื่อให้ทุกคนรับรู้ว่า เขากำลังคบหาอยู่กับคุณนะและเขาจริงจังกับคุณนะเขาจริงจังกับคนคนนี้นะ ให้ทุกคนรับรู้เนี่ยมันเป็นความคิดของเขาตอนนี้เพราะฉะนั้นพอหลังจากที่ได้คบหากันไปสักพักอะมันก็ไม่แปลกเลยที่ทุกอย่างมันจะรวดเร็วมาก คุณกับเขามีโอกาสที่จะได้ลงตัวกันค่อนข้างสูงแบบได้แต่งงานกันได้สร้างครอบครัวร่วมกันค่อนข้างสูงมากๆ แต่ว่าบางคู่อะต้องบอกอย่างนี้นะ ให้ระวังนิดนึงมันจะเป็นในเรื่องของที่ว่าจับพลัดจับผลู <laughs> คือตั้งแต่ใบแรกนะคะ ไพ่ Earth Mother ไพ่ The Empress ออกมานะคะแล้วก็ตรงนี้บอกเป็นไพ่ครอบครัวนะตรงนี้ Tower คือมันอาจจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ได้ก็คือว่า ระหว่างที่คุณคบหากันน่ะมันอาจจะเกิดแบบ ปุ๊บปั๊บรับโชค เกิดเหตุสุดวิสัยหรือ เซอร์ไพรส์แบบที่ไม่ได้คาดหวังไม่ได้ตั้งตัวอะไรอย่างเงี้ยก็คืออาจจะท้อง อาจจะมีลูกมีน้องได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็เลยนำพาไปสู่การที่ว่า โอเค ในเมื่อ เขามาแล้วเด็กมาแล้วงั้น เราก็มาแต่งงานให้เป็นเรื่องเป็นราว นะคะเป็นพ่อเป็นแม่เป็นลูกให้ถูกต้องตามขนบธรรมเนียมประเพณี อะไรแบบนี้ เพราะฉะนั้น อันนี้เตือนไว้ก่อนถ้าไม่พร้อมจริงๆให้ระมัดระวังให้ดีเพราะโอกาสที่มันจะเกิดขึ้น มันมีสูง นะคะไอ้ความอิสระอะไรที่ พวกคุณสองคนเคยมีอ่ะ มันจะต้องเปลี่ยนไปแบบฉับพลันเลยอ่ะ <laughs> คุณจะสูญเสียซึ่งอิสรภาพทันที เพราะฉะนั้นถ้ายังไม่พร้อมให้ระวังตัวให้ดีๆให้ป้องกันให้ดีๆนะคะ ทำให้มันถูกต้องทำให้มัน เป็นไปตามสเต็ปดีกว่า อย่าปล่อยให้แบบ มันเป็นเรื่องจำยอมหรือว่าแบบเอ้ยมันเผลอท้องก็เลยต้องรับผิดชอบหรือว่าเฮ้ยมันเผลอท้องงั้นก็อ่ะก็แต่งงานก็ได้วะอะไรแบบเนี้ยคืออยากให้มันเป็นอย่างนั้นเลยให้มันเป็นตามสเต็ปรักกันชอบกันแต่งงานกันแล้วค่อยมีลูก แบบนี้จะดีกว่าจะดีกับคุณมากกว่านะคะเพราะมันจะไม่เป็นการกดดันกันและกันจนเกินไปไม่กดดันตัวคุณเองด้วยอ่ะโอเคประมาณนี้นะคะจบการอ่านไพ่แล้วขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ